สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับ M Titan นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวที่นั่ง Robot นะครับ เป็น ที่นั่งที่แข็งแรงกว่าที่นั่งเดิมติดรถมาจากโรงงาน ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งให้เลือกเล่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ สามารถติดตั้งได้ทั้ง Z4 และ RX เลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูครับว่า เมื่อลูกค้าซื้อไปแล้วต้องทำอะไรบ้าง อันดับแรกเลยครับ ตัวฐาน ผมเจาะรูน็อต ไปให้ทั้งหมด4รูแล้วนะครับ แต่ว่า2รูหลังเนี่ย ตรงรูน็อตเดิม แต่ว่าเราต้องเจาะเพิ่ม อีก2รูครับ เพื่อยึดให้สนิท นี่ก็ประมาณนี้ แล้วก็ ไปขันน็อตยึดตัว วางของด้านท้ายนะครับ ตัวเบาะจะยืดหดได้นะครับ จะเป็นโช้คสปริง แต่ว่า เราสามารถเลือกระดับของความสูงต่ำของเบาะได้นะครับ โดยการขันน็อตตัวนี้ครับ แล้วก็ยกเบาะ ขึ้นลง ประมาณนี้ แต่เบาะแบบนี้ไม่สามารถพับได้นะครับ จะเหมาะกับรถที่ไม่ค่อยได้พับ นี่ประมาณนี้ ด้านหลังนี่ไม่แนะนำให้นั่งนะครับ ก็คือจะเหมาะสำหรับการวางของมากกว่าครับ ทั้งเรื่องความแข็งแรง แล้วก็ ความสมดุลในการขับขี่ ถ้าเราไปนั่งครับ ก็คือมันจะ ไม่ค่อยสมดุล เวลาเราขับขี่ครับ จะรถจะส่ายไปส่ายมาแล้วก็ไม่ค่อยปลอดภัยด้วย เพราะว่าค่อนข้างต่ำ ดังนั้นจะเป็นที่วางของมากกว่า แต่ผมรับประกันเลยครับว่าที่นั่งชุดนี้ ติดตั้งแล้วจะแข็งแรงกว่าแบบเดิมแน่นอนครับ รองรับน้ำหนักได้มากกว่าเดิมด้วย นี่ เหล็กไม่มีการฉีกขาดครับ ตัวชุดนี้จะเป็น งานตัดนะครับ ตัว ชุดขา จะเป็น2ชั้นนะครับ เป็นเหล็ก2ชั้น ดังนั้นเราสามารถเอาสีแดงไปไว้ด้านในก็ได้ หรือว่า เอาสีแดงอยู่ข้างนอกก็ได้ครับ เป็น ดำแดงตัดกันก็ได้ สามารถเปลี่ยนสลับด้านได้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบสีแดงก็เอาสีแดงไว้ด้านในก็ได้ สีดำไว้ด้านนอกก็ได้นะครับ แต่ชุดด้านชายนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็ ไม่หนักมากครับผม นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นตัว Z4 เนี่ยก็เหมือนกันครับ แต่ว่า ฐานจะกว้างกว่านี้ นี่ อันนี้เอามาให้ดูนะครับว่าติดตั้ง RX ติดตั้งได้ไหมแล้วลักษณะจะเป็นอย่างไร ก็ประมาณนี้นะครับ เอาแฮนด์ขึ้นสูงแล้วก็ ก็ยังปรับเบาะขึ้นสูงเพิ่มขึ้นได้อีก อันนี้ผมปรับอยู่ระหว่างกลางๆนะครับ ถ้าปรับ ลงมาต่ำกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าต้อง เอาบูทตัวนี้ออก1ตัวเพื่อที่จะลดให้ เบาะต่ำลง หรือยืดสูงขึ้นก็ได้ครับ นี่ก็ประมาณนี้ ตัวเบาะก็มีสปริงนะครับ ตัวแกนก็มีโช้ค ก็นิ่มนิ่มสบายมากๆครับ สำหรับวันนี้ใครสนใจที่นั่งแบบ Robot ก็สามารถสั่งได้เลยนะครับ สินค้าพร้อมส่งครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ